ครับสวัสดีครับ วันนี้ JS1 THAILAND นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ วันนี้จะมาอวดครับ มาอวด Hercules นะครับ เครื่องกดคอยล์สปริง Hercules ก็มีออเดอร์มาครับจากต่างประเทศก็ประมาณเกือบร้อยชุดนะครับ ก็เลยจะจะมาอวดหน่อยครับว่ามีออเดอร์มาก็เอ่อการขนส่งของเรานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเวลาเราขนส่งไปต่างประเทศนะครับ เราก็จะใส่เป็นตัวพาเลทลังไม้นะครับ แล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็เราจะซีลด้วยพลาสติก แล้วก็จะมีเป็นเชือกหุ้มรัดด้วยนะครับ จริงๆมีเยอะกว่านี้แต่ว่าไม่อยากให้พนักงานหนักนะครับ ก็เลยตัดมาโชว์แค่นี้ ก็เดี๋ยววันนี้ใช้ Hercules โชว์ด้วยเครื่อง Hercules นะครับ มันก็จะเป็นเครื่องมือพิเศษเนาะสำหรับการซ่อมบำรุงโช้คอัพนะครับรวมถึงการเปลี่ยนสปริงถ้าไปร้านช่วงล่างเยอะๆเนี่ย เราก็จะเห็นเครื่องนี้แหละนะครับอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้โม้นะครับพูดจริงๆร้านช่วงล่างร้านทั้งร้านดังร้านเซเลบเอ่อ modern trade ต่างๆ ก็คือใช้เครื่อง Hercules กันซะส่วนใหญ่นะครับ มันก็สามารถกดคอยล์สปริงพวกโช้ค เอส ยู วี พี พี วี รถยุโรปกดได้หมดนะครับ ก็เป็นเอ่อคอยล์สปริง สิบสอง เค ขึ้นไปเราสามารถกดได้หมด โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมากดโช้คคอยล์สปริงโช้คอัพโชว์นะครับ ก็หลายๆคนก็ถามเข้ามานะครับว่าเครื่องเนี่ยมันใช้ยังไงเนาะเราก็อยากที่จะกดโชว์สักนิดหน่อยนะครับเอ่อโช้คตัวนี้ก็เป็นโช้ครถ Toyota Revo นะครับ เป็นโช้ค standard ของรถ Toyota Revo นะครับ โอเค ก่อนอื่นเราก็เอ่อใส่โช้คเข้าไปนะครับ แล้วก็เราก็จะมีตัว spacer นะครับสำหรับโช้คที่มีรอยหยักนะครับ ก็จะเป็นตัวรองเพื่อไม่ให้ตัวโช้คเนี่ยขยับได้ จะมีขอล็อกคอยล์สปริงนะครับ ตะขอล็อกก็คือจัดให้เรียบร้อยเนาะล็อกเข้ากับตัวสปริงนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการล็อกคอยล์สปริงเรียบร้อย โอเค นี่นะครับ นี่นะครับ แค่นี้เองง่ายมากนะครับ ก็กดสปริงเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นการขันสกรูออกขันน็อตเพื่อถอดเบ้าโช้คออกนะครับ จริงๆก็เนี่ยครับเอ่อช่าง ก็สามารถทำงานคนเดียวได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานเนาะแล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะครับ พอถอดเบ้าโช้คเสร็จเราก็คลายตัวสปริงออกนะครับ เพื่อจะถอดสปริง นะครับ โอเค แค่นี้เองนะครับ เรียบร้อย ใช้งานไม่ยากครับ แล้วก็เอ่อสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ไม่เปลืองแรงงานในการทำนะครับ ก็เนี้ยก็ใช้คนคนเดียวในการถอดได้เลย นี่นะครับ ถอดออกมาเรียบร้อยแล้ว เนาะเราก็มีทั้งการถอดใส่นะครับ ของตัวโช้คอัพ ก็อาจจะมีการออกมา maintain เบ้าโช้คต่างๆ รวมถึงอาจจะมีการเปลี่ยนสปริงนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือใช้งานได้หลากหลายเลย ก็ใส่สปริงเข้าไป นะครับ แล้วก็ทำกระบวนการเดิมเนาะก็เอาขอล็อกล็อกคอยล์สปริงนะครับ ล็อกเรียบร้อยนะครับ ก็กดลงไปนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการที่เอ่อสปริงจะเด้งจะหลุดนะครับ เพราะว่าตัว Hercules เนี่ยเราก็จะมีตัว เขาเรียกว่าเป็นเฟืองล็อกนะครับ ก็จะล็อกตัวคอยล์สปริงไม่ให้ขยับ นะครับ แรงกดของ Hercules เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งตันนะครับ เรียบร้อย กดอีกกดอีกสบายๆครับ นี่ครับ เรียบร้อยเนาะเราก็ทำการคลาย ปลอดภัยนะครับ สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับ จากที่เห็นเนาะทั้งถอดใส่เนี่ยประมาณรวมๆกันประมาณ ไม่เกินสองนาทีอ่ะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิตการถอดใส่ นะครับคอยล์สปริงสำหรับโช้คโช้คที่เราเอามาทดสอบสาธิตให้ดูเนี่ยก็คือจะเป็นโช้ค standard โรงงานนะครับของ Toyota Revo นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปตัว Hercules เนี่ยสามารถกดคอยล์สปริง สิบสอง เค ได้นะครับ ก็จะเป็นพวกรถ เอส ยู วี รถ พี วี รถยุโรปรวมถึงเป็นพวกโช้คนักเตะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อของแบรนด์ใดก็ตามนะครับเอ่อจะเป็นซับแทง เป็นที่แบ็คนะครับ เราก็สามารถกดได้นะครับ เพราะวันนี้ก็ขอบคุณพี่เท่ด้วยนะครับ อย่างที่เห็นเนาะก็คือเราใช้แรงงานเพียงเพียงแค่คนเดียวก็สามารถถอดได้แล้วก็สะดวกปลอดภัยรวดเร็วนะครับสำหรับท่านที่สนใจที่จะสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ เจ เอส วัน Thailand นะครับ หรือว่าจะเป็น Line Official นะครับ แอท เจ เอส วัน Thailand แล้วก็สามารถเข้าไปดูสินค้าต่างๆผู้แทนจำหน่ายด้วยนะครับ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แซด ออโต้คราฟ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับ แต่ว่าสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจริงนะครับ จริงๆก็แค่จะมาเอิดนะครับ ว่าลูกค้าสั่งมาเยอะนะครับรวมถึง ร้านช่วงล่างทั่วประเทศในประเทศไทยก็คือจะใช้ตัว Hercules เนี่ยแทบจะทั่วประเทศแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยเรื่องคุณภาพนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ยัง ไม่แน่ใจวิธีการใช้วันนี้เราก็มาโชว์ให้ดูแล้วนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ